ปทุมธานีครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ตอนนี้เริ่มการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน สองพัน โดส โดยเป็นกลุ่มขององค์กรบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและหอการค้าครับ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับท่านเป็นประธานในพิธีเปิดบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มตามที่กรมควบคุมโรค องค์การเภสัชกรรมสถาบันวัคซีนแห่งชาติ สภากาชาดไทย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือหน่วยงานของรัฐดำเนินการจัดหาสั่งหรือนำเข้าวัคซีนป้องกันโรค สิบเก้า โควิด สิบเก้า นะครับอย่างเร่งด่วน เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วทั่วถึงภายใต้กฎหมายนะครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีการดำเนินจัดหาวัคซีนตัวเลือกจากบริษัทซิโนฟาร์มเพื่อให้นำไปจัดสรรกระจายฉีดให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ใกล้ชิดประชาชนนะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในจังหวัดปทุมธานีจำนวน สองพัน โดส โดยเป็นกลุ่มขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและหอการค้าจังหวัดปทุมธานีนะครับ